วันนี้นะคะเราก็จะเดินทางไปเที่ยวที่ภูกุ่ม
โห เรามาดูน้ำท่วมเหรอเนี่ย ภาพละ200
ค่ะ ตอนนี้เราก็อยู่ที่อำเภอสหัสขันธ์จังหวัดกาฬสินธุ์นะคะ เพราะว่าพวกเราหลังจากที่พวกเราเดินทางออกจากลาวันรีสอร์ทนะคะ ตอนประมาณตี 4กว่าๆตอนนี้เราก็มาถึงแล้ว แต่ว่าเราไปที่พิพิธภัณฑ์แล้ว แต่ว่ามันยังไม่เปิดนะคะ เปิดตอน9โมง เราก็เลยขับรถมาเรื่อยๆ ตอนนี้พวกเราอยู่ที่สะพานเทพสุดาค่ะ ที่อำเภอสหัสขันธ์ตอนนี้ขอบอกว่าน้ำเยอะมาก แล้วก็ฝั่งตรงข้ามทางนู้นของเรานะคะ น้ำท่วม เราก็เลยแวะมาถ่ายรูปเล่น อากาศตอนนี้เย็นสบายมากๆเลยนะคะ ไม่ได้ค่อยได้เจออากาศแบบนี้กัน <laughs> แค่นี้ก่อน
หนึ่งสอง สาม
แม่งแฟดคือคืน
อย่าไปนอกอย่าออกไปนอกรถเขาตอนเสีย
เดี๋ยววะ
แตก
อันหนึ่งกับพ่อของเนี่ย
ไอ้ก่อนนะ
มันไอ้นั่นนะ
คนสู้ของคุณมา
แมน
โอ้โห
สะพานสวยมาก
ไม่หัวเลยใช่ไหม
พระอาทิตย์กำลังขึ้น
นี่ไงจับภาพเคลื่อนไหว
สะพานยาวมาก
มีคนแลนน้ำอ่ะ
มีคนขับรถ
ซิวขึ้นเลย คนเนียนมาหา
ข้างหน้าเป็นภูเขา
ผลเหล็กกับหัว
คนกลางนี่แอบสวยตลอดเลยอ่ะ มือนี้ยอมแพ้แล้วมือนึง
ไม่ นี่ แม่น้ำถ่วมมาอยู่ตรงข้างล่าง
น้ำท่วมทางขึ้นหรือเปล่าได้ใช่ไหมได้ เนี่ยไอ้สะพานอยู่ตรงนี้ก็มีเอ้ยบันไดอยู่ตรงนี้ก็มี
ใช่ แต่ว่ามันคงน้ำท่วมไปหมดแล้ว
น้ำท่วม
เครื่อง เดินของเขา เนี่ย
คือ
ลงไปมองนี่นะปลา
ซึมซึมซึม
เลี้ยวซ้ายลงไปนี่นะมันเป็นสุดน้ำพอดี
มันสิมีหยัง
มันเป็นทางน้ำท่วมพอดีนะ
เลี้ยวขวานี่ก็แม่น
เลี้ยวซ้ายลงไป
เราไปนับใบก็เลย
ลงจากสะพานแล้วเรียบร้อย
กันตาม
สะพานก็ได้ ถนนตรงนี้ก็น้ำท่วมนะครับ
วันนี้เขาไปยางเทศเห็นไหมเขาไปยางเทศนะ
ไปยังเทสนะโอ้เทส
ลงไปยางเทศหารถให้
ฮะ
ยางเทศหารถให้ ปวดเหี่ยวมีอยู่ลงน้ำ โอ้ยสำรวจเส้นทางเลยเขาสำรวจเส้นทาง
สงสารคนเขาใช้น้ำ
เห็ดคืออหย่างนี้เนาะไปใส่กับฝากห้อยไว้ หน่วยเซอร์เวย์
ขณะนี้ได้เกิดภาวะน้ำท่วมอย่างหนักในอำเภออย่างเกาะ สหัสขันธ์นะ
ตรงนี้ก็สะพาน
เราจะเดินลงน้ำกันเล่นๆนะฮะ
อันนี้ก็สะพานพระเทพนะครับเอ้ยโอ้ตัดออกดีกว่านี่คัด
โอ้ย อุ้ยทำไรธรรมศาสตร์ เฮ้ยเอียงป่า
ถ่ายเอาเบิร์ด
เบิ่งขี่คอย
ขี่ให้เดียนหน่อยค่ะ ครับเห็นไอปะ เอาไปยืนนั่นเบิ้ง เห็นไอปะ บอขี่โพเด้
ใช่
ขยับแข่งก็ได้ถอยแบ็คเข้ามาเนี่ย
ตอนนี้นะคะเราอยู่ที่พิพิธภัณฑ์ไดโนเสาร์สิรินธรที่ภูกุ้มข้าวนะคะ แต่ว่า เรามาเช้าไปนะคะ ตอนนี้เพิ่ง7 โมงนิดๆที่จริงพิพิธภัณฑ์เปิด9 โมงนะคะ แต่ด้วยความที่เราหิว พวกเราหิวพวกเราก็เลยจะ ไปกินข้าวที่เขื่อนลำปาวแล้วก็จะกลับค่ะ